ผมเล่าอยู่ตลอดมีนิทานเรื่องอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังเป็นนิทานก่อนนอนแล้วกันนะครับ เอ่อทางเข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นสะพานไม้ยาวเลยนะครับ ตรงนี้ บังเอิญมีตะปูโผล่ขึ้นมานะครับคนก็เดินผ่านไปผ่านมา
อืม
คนกลุ่มหนึ่งก็โดดข้ามไปได้ แล้วก็บอกว่าวันนี้โชคดีจังเลยไม่เหยียบตะปู บางคนกลุ่มหนึ่งอีกคนกลุ่มหนึ่งเหยียบตะปูเลือดสาดเลยบอกวันนี้ซวยจริงๆเลย
อืม
ไปเหยียบตะปู แต่ว่ามีเด็กคนหนึ่งเดินผ่านไปครับ เด็กเห็นตะปูเด็กก็ไม่รู้จะทำไงตัวเล็กนะครับก็ไปหยิบก้อนหินข้างถนนนะครับข้างทางอะมาทุบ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 ให้ตะปูยุบลงไปแล้วก็เดินไป ผมเราบอกว่า Vet to Vet เราคือเด็กน้อยคนนั้นแหละครับที่เห็นตะปูแล้วไม่ปล่อยให้ ไปเหยียบใบบาคนอื่นเหยียบไม่ให้เป็นความซวยอะไรเราก็มาช่วยให้มันดีขึ้นนะครับเราอยากจะชวนทุกคนมาเป็นเด็กน้อยคนนั้นนะครับหยิบก้อนหินมาทุบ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 พวกนี้ให้มันยุบลงไป
อืม
ไอ้ตะปูก็คืออุปสรรคของเรานี่เองนะครับวิชาชีพเราจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ผมเคยพูดแบบตลกๆนะครับบอกว่าสัตวแพทย์นะฮะหมอหมอเผด็จ เราไม่ใช่ลูกเมียน้อยนะครับ
อืม
ทุกครั้งย้ำอีกครั้งแต่เราเป็นลูกคนใช้ครับ
เอาความจริงมาพูดอีกแล้ว
<laughs>